ยวเลยนะ
คู่คู่อื่นเราจะเริ่มต้นกันที่นักชกฝ่ายแดง
ครับผม
แต่ว่าคู่นี้เราต้องเริ่มต้นที่นักชกมุมน้ำเงินเพราะว่าเขาเป็นคนตามล่า
อ่า
และเขาเป็นคนคาใจมาสามปียอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนี่เป็นขวัญใจแม่ยกขวัญใจแฟนมวยภาคอีสาน
ครับ ครับ
พี่เบียร์แล้วคู่นี้แฟนคลับ FC เขาจะมาเพียบเลย
โอ้โห
มาให้กำลังใจ
เราบอกแฟนคลับ FC ได้เลยนะครับ มาซื้อบัตรหน้างานได้เลยนะครับ
อืม
พรุ่งนี้เรามีขายบัตรหน้างานพร้อมตรวจ ATK มาเร็วๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องมีเวลาให้ตรวจ ATK นิดนึงนะครับ
ครับ
ขายของก่อนได้ไหมขายของ
ยอดเหล็กเพชรเขาบอกว่าเขาอยากเจอมาตั้งสามปีที่แล้ว แล้วต้องถามเขาว่าเพราะอะไรเนาะถึงอยากจะเจอกุหลาบดำครับ
ครับ
เป็นการชิงยอดมวยครับ
ชิงยอดมวยอะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าที่มาที่ไปการชิงยอดมวยของเราเนี่ยคืออะไรครับณสามปีที่แล้ว
ปีนั้นได้ยอดมวย
ครับ ได้รางวัลยอดมวยพระราชทานของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
อ่า แล้วก็ยังไงต่อครับปีนั้นเราก็ได้ยอดมวยของสยามกีฬา
ครับผม
อ่าฮะ
ปีนั้น
ต่างคนต่างต่างได้ยอดมวยแล้วทำไมถึงจะอยากไปซัดหน้าน้องเขาล่ะ
ก็มีการชิงยอดมวยกันวัดยอดมวยกันนะ
อืมมีการ
อยากชิงตำแหน่งยอดมวย
อืม
บอกว่านี่ตัวจริง ๆ ต้องเจอใครก็ได้ถูกไหม
อืม แสดงว่าพอผลประกาศมาตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ควรได้ใช่ไหมเราเลยอยากจะอยากจะพิสูจน์กับเขา
ครับ
อืม
แล้วทางผู้หลักดำว่ายังไงบ้าง เราได้ตำแหน่งยอดมวยมาแล้ว
แล้วตอนนั้นมีกระแสที่เขาอยากให้ชกกับยอดเหล็กเพชรอะ แล้วรู้ว่ายอดเหล็กเพชรประกาศท้ากุหลาบดำนะตอนนั้นเรารู้สึกไง
ก็ตอนนั้นก็เอาง่ายๆครับโปรโมเตอร์ยังไม่จัดนะครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องกระดูกมวยด้วยว่า
อืม
เรายังอ่อนกว่าพี่เขาเยอะครับ
อ่าฮะ
แต่ณเวลานี้ผมว่าได้ที่แล้วครับ
อ๋อ พี่เบียร์นี่น้องกำลังจะบอกว่าถ้าสามปีที่แล้วเขายอมรับว่ายังยังเป็นรอง
อ่า แล้วนี่ผ่านมาสามปีแต่แต่ก็ต้องบอกนะเราก็ต้องสงสัยเหมือนกันนะสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผ่านมาสามปี
มันก็มีเรื่องของโควิด นี่ระหว่างที่ช่วงโควิดนี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าครับ หรือว่าฟิตซ้อมอย่างเดียวเลย เพื่อป้องกันตำแหน่งยอดมวยของเราเนี่ย
ก็อยู่บ้านครับ อยู่บ้านก็ ก็ทำร่างกายเรื่อยๆครับ ก็พอมีรายการก็ขึ้นค่ายครับ เข้าค่ายเก็บตัวซ้อมครับ
ครับเอ่อพี่เบียร์รู้ไหมครับว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยเป็นนักมวยที่คู่ชกของเขาทุกคน
ครับ
การันตีแล้วก็สแตมป์ตาให้เลยว่านี่คือนักชกที่เตะขาหนักที่สุด
แล้วมีเราจะมีการรับมือนักชกที่เตะขาหนักที่สุดนะครับ
ก็แน่นอนครับ เพราะว่ารู้ว่าพี่แกติดขาหนักเรามีลูกแก้อยู่แล้วครับ
ครับ
แก้แบบไหนผมอยากรู้
ก็ไปรอดูบนเวทีครับ
อ๋อรอดูไปแสดงว่ามีท่าไม้ตายอยู่
โอ้บอกไม่ได้ แสดงว่าทีเด็ด
อ่า มีทีเด็ดซ่อนอยู่
บทสรุป อ้าวน้องน้องว่าแบบนั้นแล้วเขาเขาเก็บลูกเตะขาได้และการลูกเตะขาได้ทำไงทีนี้น้อง
ยางไม่แตกไส้แตกนะครับ
ฮะอีกทีนี้
ไม่แตกไส้แตกนะ
ยางไม่แตกไส้แตกครับพี่เบียร์
ไส้แตกก่อนโอ้โห
โอ้โห
แสดงว่า
มั่นใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมน้อง
แสดงว่าพรุ่งนี้ไม่ครบยกแน่นอน
อืมตอนไปดูเขาซ้อมเขาบอกว่าไม่พี่ก็ผมต้องหล่นกันไปข้างทำไมคิดแบบนั้นครับคุณหลับดำ
ก็ผมมองว่าคู่นี้หนักทั้งคู่ครับ
อืม
ใครหลวมใครหล่น ถ้าถ้าผมหลวมหล่นแน่นอนถ้าพี่แกหลวมก็หล่นครับ
อืม
ใครหลวมใครหล่นโอ้โหนี่เป็นการประกาศนะครับว่าในวันพรุ่งนี้แฟนมวยนี่ห้ามพลาดจับตาห้ามกระพริบเลยนะครับ
เดี๋ยวผมขอถามอีกคำถามครับพี่เบียร์น่าจะเป็นคำถามที่แฟนมวยอยากรู้
ครับเอาเลยครับ ครับ
ถามทั้งสองคนเลยแล้วกัน คิดว่าหมัดใครจะโดนคู่ต่อสู้ก่อน ใครจะต่อยโดนก่อนเอา
ต้องดูพรุ่งนี้ครับต้องดูพรุ่งนี้
บอกตอนนี้ได้ไหมอยากรู้ แฟนมวยบางคนเนี่ยจะเชียร์แล้วเนี่ยอยากฟังอยากรู้
ต้องดูพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ชัดเจนแน่นอน
พรุ่งนี้ชัดเจน
แล้วกุหลาบดำว่าไง
เพีย
หมัดใครจะโดนก่อน
ผมมองว่าอยู่ที่จังหวะครับจังหวะ
อืม
อ่า
ใครจะดีกว่าครับ ถ้าถ้าผมจังหวะดีกว่าผมได้ต่อยก่อนแน่นอนครับ
อืมแล้วงั้นงั้นเรามองว่าน้องเนี่ยหลังๆเนี่ยสดขึ้นมาร่างกายดีมากเลย มีอะไรที่เรารู้สึกเฮ้ยไฟต์นี้เนี่ยจะต้องระวังเป็นพิเศษและกังวลอะไรไหม
ก็มีก็น้องเขาช่วงหลังร่างกายดีครับผม
ครับ
ครับ ก็อาวุธก็รุนแรงเลยครับ
จุดอ่อนเขาอะเรารู้ไหมจุดอ่อนเขาคืออะไร
ก็ต้องดูบนเวทีนะครับ
ดูบนเวที
ครับผม
บอกไม่ได้
ครับผม
อืม
อืมพรุ่งนี้แสดงว่าสองคู่นี้อ่าคู่นี้ค่อนข้างจะอุบท่าไม้ตายกันไว้อยู่นะครับ
อ่า ผมผมคิดว่าน่าจะมีทีเด็ดกุหลาบดำครบยกไหม
ผมมองว่าคู่นี้นะ ถ้าถ้าครบยกก็มันนะครับ สนุกแน่นอนครับ
อืม
ถ้าครบยก
นั่นน่ะ
ครบยกประมาณ
ครบยกก็มัน
เบียดแน่นอนครับ
แล้วเราคิดว่ามันจะจบไหมอะครบยกอะเพราะว่าต่างคนต่างหนักพี่เบียร์แฟนมวยเขาฟังผมเลยไม่ครบยก
ครับ
ที่ผมถามที่ถามแทนแฟนมวยอยากรู้
อ่า
ก็เลยอยากรู้ว่าสองคนเราเนี่ยคิดว่ามันจะครบห้ายกไหมด้วยสไตล์การชกด้วยการเตรียมตัวที่ที่เตรียมมา
ขึ้นอยู่กับจังหวะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกันครับขึ้นอยู่จังหวะ.